มอนมาเลยครับ
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเราให้เรารีบขึ้นกลางนะ
พร้อมลุย
3วิครับ3 วิ
ตีเอซ้ายบนครับผมไป
ใครไปถึงก่อนให้รวบมอนมารวมกลางนะครับ
พยายามดูคนบินสวนมาเลยจะมี
ไวนะไวนะเขาเวทนะไม่รู้เขาจะมาฝั่งไหนอะ
เอรวบมอนเย็นเอรวบมอนมาเลย
รวบมอนเราก็รวบมารวมกลางครับ
เออเขา ไปนะมีไปนะนะปีเตอร์
รวบมารวมตรงกลางครับกด buff กด
มีมา
buff กดท่าไม่ตายใส่มอนเลย
ตีเอครับ
ไปอยู่นะ
กด buff ulti เลยตีเอกด
เฮ้ยเขามีมาตรงนี้
buff ulti เลยเขามาเวทเขามาเวท
โอเคบนลานไม่มีคนนะบนลานไม่มีคนนะเคลียร์มอนเลยครับ
โอเคเขายังไม่มีแต้ม เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เวทไหนไหม
เขาไปเวทเขาไปเวท
ขึ้นบนขึ้นบนมาหมดแล้วให้ขึ้นบนครับบีครับบีขึ้นบนครับ
โอเคมาช่วยมอนฝั่งอันนี้ตรงเรา
ตีซีเคลียร์หมดยังลง
เหลือตรงเราอยู่
ขึ้นไปขึ้นไปบีขึ้นกลางครับ
เหลือมอนตรงจุดเรา
ตอนนี้ตีเอเล่นอยู่อะ ตีเอเล่นไปก่อนครับตีเอเล่นไปก่อน
โอเค หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตอนนี้เขาอยู่บ้าน
เติมหน่อยนะเติมหน่อยลงมาเติมหน่อย
ลานหน้าบ้านเขานะ
ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
ลานบันไดหน้าบ้านเขาขึ้นมาเลย
ครับ
บี
ละลายนะละลายนะเขาละลายนะ
ไปบีไปโชว์เลยโชว์เลยบีโชว์เลย โชว์เลยโชว์เลย
ฝั่งนู้นเยอะไหมลุงตอนนี้ซ้ายบนเยอะ
ก็หน้าบันไดเยอะอยู่
มาเติมให้หน่อยได้ไหมล้างเขาให้หน่อย
โอเคโอเคให้
ยังเล่นอยู่นะยังเล่นอยู่นะซ้ายบนยังเล่นอยู่
ซีไปซ้ายบนครับซีไปซ้ายบนครับ
ตรงหน้าบันไดยังมีอยู่นะหน้าบันไดยังมีอยู่นะครับ
ซีไปซ้ายบนครับ
เขามาเติมจากทางบ้านอยู่ทางบ้านเขาเรื่อย
เล่นไปนะเล่นไปนะเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ซ้ายบนซ้ายบนยังเล่นอยู่
ซีซ้ายบน
เขากำลังถอยไปบันไดบนน่ะ
ด่วนด่วนด่วน
ยังยันได้อยู่ยังยันได้อยู่
สวยสวยสวย
ซีซ้ายบนครับซีลงบันไดฝั่งซ้ายมา
2,000ได้แต้มเรานำเขาถอยแล้วเขาถอยแล้ว
เริ่มเยอะแล้วพี่บีเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วขึ้นมาเติมกลางหน่อยครับ
อยู่ฝั่งไหน
แสดงว่าเขาอยู่ตรงกลางอะดิ
ขึ้นกลางหน่อยครับ
อ๋อกลาง
ตรง
กลางครับ
กลางตีเอขึ้นกลาง
บันได
กลางครับกลาง
ครับผม
หน้าบ้านของ
บันไดหน้าบ้านเขา บันไดหน้าบ้านเขานะ
โอเคครับ
โอเคไปโดดใส่เลยครับ เวลาเหลือครับอันติเพลิงอะไรได้ใส่นะครับ
เอขึ้นกลางมาเลยครับ
ถ้ามีอยู่ละลายนะละลายนะ
ตีเอใครมีอันติได้เลยนะตรงกลางตรงกลาง
ฮิวเอื้อ
โอ้เลือด
เขายังออก
เขา
ไปเรื่อย
เสียงกรีดร้องมาเลยนะลุง
ยังอยู่เขาอยู่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะเขาอยู่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะปีเตอร์
เอขึ้นมาเล่นตรงกลางก่อนครับเดี๋ยวเราเอาแต้ม 2,000 ให้สนามหลักเนาะ
ไอทางบันไดหน้าบ้านเขาเยอะนะครับแดงแดงเต็มเลยครับ
เขาอยู่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมเรานะกรอบสี่เหลี่ยมหน้าบ้านเขานะ
ๆตอนนี้ในบ้านเขาไม่มีคนแล้วนะ
ตีเอเห็นเบอร์7ไหม
ไอ
เขาอยู่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมหน้าบ้านเขาเยอะมากมาให้หมด
ครับฝั่งเบอร์ 7เลยเยอะเยอะ
ด้านหลังก็มานะ
โดนลาก
พี่ยัน
บอก
คอว่ะ
ไม่อยู่นะพี่ยันไม่อยู่นะ
ไว้ก่อนนะ
เติมกลางครับพี่ใครตายเติมกลางนะครับ
อีก200 แต้ม
เนี่ย อยู่ขอบสี่เหลี่ยมเพียบเลย
ใครมีพานะถ้า
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เอ๊ะ
ไม่ตายกดใส่คนไปเลยนะ
ตีบีอยู่ตรงไหนครับตีบีอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
บอส อีก 2 นาทีนะครับ
ที่บีอยู่ตรงกลางครับ
กำลังมาตรงกลางกำลังมาเติมตรงกลางครับ
ตรงกลาง <laughs> ตรงกลางตรงไหน ขยับดันเข้ามาหน่อยได้ไหม
เออ มีตี้เกิดทางบ้านเราด้วยนะระวังเขาไปเติม
หน้าบ้านเขาเติมขึ้นมานะ ระวังระวังระวัง
หน้าบ้าน
หน้าบ้านเขาดันเรา
หน้าบ้าน
บีเล่นไปบีเล่นไป
มาแล้วเนี่ย
เอค่อยๆขยับนะค่อยๆขยับนะ
ดันไปดันไป ดันไปทางบันไดบ้านเราครับ
ไม่ต้องเข้าลึกมาก
มีตี้เกิดจากบ้านเรากำลังไปเติม
ไป
เดี๋ยว
ที่ซีขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาหน่อย
ที่บีรบกวนไปเซตขวาบนไว้ก่อนเลยได้ไหม
ขวาบน
ใช่ใช่พี่
อีก 5แต้มอีก 5แต้มได้ 2,000ละอีก5แต้มได้ 2,000
ลงไปเซตบอสไว้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เขายังเล่น
2,000ละปีเตอร์เราได้
โอเค
2,000 ละ
เดี๋ยวตีเอครับตีเอไม่ต้องตีแล้วนะเดี๋ยวเราถอยขยับไปเซตซ้ายล่าง
ได้ บีมาบีมาขวาบนบีมาขวาบนไม่ไฟเขาขวาบนขวาบน
เดี๋ยว
เอเตรียมถอยครับ
ตามเลขสองมาครับ
ฮิวรับแทงรับเพื่อนด้วยนะ
บีตามเลขสองมาบีตามเลขสองมา
เอเตรียมถอยมาซ้ายล่าง
ปีเตอร์ให้ซีไปไหน
ซี ไป ไอขวาล่างก็ได้ลุงยังไม่ต้องเติมอ่ะเอาแค่เลดบีล่อไปก่อนนะฝั่งบ้านเรามีเยอะนะระวัง
เจอคนบวกนะครับเจอคนบวกเลย
ในบ้านเขาไม่มีนะ
พี่อาร์มตอนนี้พี่อาร์มอยู่ไหน
เขาอยู่ตรงขอบบันไดเขาอยู่ตรง
พี่อยู่หน้าบ้าน
เขา
ขอบบันได
เขาพี่อยู่หน้าบ้านเขา
ใช่ใช่
บีมาด่วนเลยครับบีครับบีครับมาด่วนเลยนะ
เขาอยู่ตรงขอบบันได 50 วิ
ขวาบนนะขวาบนบี
ซีไปขวาล่าง
ขวาบนเพิ่ม
ที่
เริ่มเยอะนะ
เยอะนะเยอะนะ
ถอยมาซ้ายล่างนะ
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว บีมาด่วนเลยครับบีครับ
ซีมาขวาล่างครับ
เขาเซตสู้ใช่ไหมขวาบน
ครับเขามาสู้เขาสู้ขวาบนครับเขาคนมาชนแล้ว
ถ้าตายไอไปเอาบอสเป็นซ้ายบนแทนก็ได้ครับตีบีอ่ะถ้าชนไม่ไหวอ่ะ
ครับ
มันไม่ไหวอยู่แล้วแหละแต่ว่า เราไปยื้อเวลาให้เขาว่าเหมือนเขาเซต
เฮ้ยมีคนแหลมมาเอาเลยเอาเลย
บอสอีก 30วินะบอสอีก 30วินะ
ใครแหลมเอา
กดทำไอ้ถ้ามาตายเก็บไว้ก่อนนะครับ
ใครแหลมเอาเลยใครแหลมเอาเลย
ที่เอครับมีเลดเขาลงมานะตีไปก่อนตีไปก่อน ตีโฟกัสครับโฟกัส
โอเค
บอสอีก
กำลังไล่หาดูนะ
10 วิอีก10วิ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะ
ตีเอครับกด buff กด buff กด
เขา
buff ulti ครับ
เต็มไฟเขาอยู่
แทงกดตัวทองเลยแทง
โอเคกด
เอ buff ulti
กดตัวทอง
buff
ตรงบอ
รอเลยครับ
กดเพลิงกด ulti
สนะโฟกัสบอสโฟกัสบอส
รอเลยครับ ulti เลยครับ พี่ซี ulti เลยครับ
เอโฟกัสบอสไปนะ
ที่บีกดทำตายใส่บอสครับ โฟกัสบอสนะโฟกัสบอสก่อนนะครับคนเอาไว้ก่อนนะโฟกัสบอสเป็นหลักนะ
โอ้โหหายว่ะ <sighs>
ไม่ได้
โดนตรงไหนอ่ะ
โดนไฟตรงพี่โดนไฟ
ไฟเขาเยอะไฟเขาเยอะไฟ
โดนไฟทั้งสองฝั่งอะลุง
เยอะ
เอาเหรอเห็นไหมพี่บอกแล้วเขาจะเอาไฟ
เหลืออีกบอสนึงอะครับบอสบอส
บีไป
บอส
บีที่ซีบินไป
สายฟ้าสายฟ้า
ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนตีเอไปซ้ายบนครับ
ไฟฟ้าครับ ตามคำสั่งปีเตอร์เลยครับ สาย
เขากำลังลง
บีกลับมา
บนครับ
จากไฟเขาไปช่วยอยู่นะ
บินไปเลยบินไปเลย
ใครตายเติมซ้ายบนมานะ
บีกลับมาบีกลับมาสายฟ้าบ้านเราบีกลับมา
เขากำลังไปนะเขากำลังไปนะเขากำลังไปกันนะ
กำลังไปกำลังไป
เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
มีส่วนหนึ่งขึ้นกลางนะประมาณเลทหนึ่ง
โคตรเยอะเลย
มีขึ้นกลางประมาณเลทหนึ่ง
เอโฟกัสบอสครับผม
ไม่เป็นไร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 เอาบอสเอาบอส
เขากำลังไปเติมบอส สายฟ้านะ
เอาเลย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 
โอเคเราได้เราได้
ได้นี่เราได้นี่เราได้นี่
เล่นเลยเล่นคนเลยเล่นคนเลย
หวดให้หมดเลยครับหวดให้หมดเลยครับ
ตีคนไปเลยครับ
อยู่กลางอยู่กลาง
เอเล่นไปก่อนเอเล่นไปก่อนโอเค
ได้ไม่คุ้มนะ
เดี๋ยวเราโดดขึ้นกลางนะ
เขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้วขึ้นกลางเลยบีขึ้นกลางครับ
เขาอยู่กลางเขาอยู่กลางเขาอยู่กลางเขาอยู่
ตีเอขึ้นกลางครับตีเอขึ้นกลางมาเลยเซตกลางเลย
บีขึ้นไปรวมกลางกับเพื่อนนะ
สีขึ้นเซตกลางเลยครับ
ตรงกลางเยอะนะตรงกลางเยอะ
ไปงั้นขึ้นเลย
ฝั่งบ้านเราอะ
บีขึ้นกลางมานะขึ้นกลางมานะครับ
ฝั่งบ้านเขาไม่มีนะไม่มีไปเติม
ขอบเหลี่ยมครับขอบเหลี่ยมขอบเหลี่ยม
บวกคนเลยบวกคนเลยเราต้องเซตให้ได้ เราต้องยึดกลางให้ได้นะครับ
ฝั่งบ้านเขาเติมมานะ
ใครมีถ้าไม่ตายเหลือ
เขามีขึ้นมา
ล้างไป
ตัวแตก
จากฝั่งบ้าน
ล้างไปฝั่ง
คนไปเลยนะ
เราด้วยนะ
บ้านเขา
บอสอีก2 นาทีกว่านะครับ
เขา มีขึ้นมาจากฝั่งบ้านเราด้วยนะอยู่ตรงกรอบสี่เหลี่ยม บวกได้บวกบวกได้บวกเลย
รบกวนตีบีค้ำฝั่งบ้านเราได้ไหมครับ แต่เล่นในกรอบเหลี่ยมไปก่อนนะไม่ต้องออกไปไกลนะแค่ค้ำไว้เฉย
ฝั่งบ้านเราเนี่ยเขาดันเข้ามาแล้วเนี่ยเขาดันมาแล้วเนี่ย
ได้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  แยกเป็นสองฝั่งเลยก็ได้มั้ง
ๆตีเอขยับเข้ามากรอบเหลี่ยมครับไม่ต้องดันออกไปลึกนะ
เขาเกิดฝั่งบ้านเราเยอะกว่าบ้านเขาอีกอะปีเตอร์
อยู่แค่ในกรอบ
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างอะฝั่งบ้านเราอะ
ใช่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 เขาดัน
บี
มาจากบ้านเรา
ถอยกรรมการ
เขาดันมาแล้วนะ
ถอยกรรมการฝั่งบ้านตัวเองครับ
แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องออกสี่เหลี่ยมนะไม่ต้องออกสี่เหลี่ยมนะ
บ้าน
ไม่
ยืน
เรา
ต้องออก
ชนแค่
กลับ
ไปเติมเยอะ
ขอบนะแท
เข้ามา
ไม่ต้องออกนะ
ยืนกรอบเหลี่ยม
งยืนชนแค่
มันแค่
ไว้ก่อนนะยืนกรอบเหลี่ยมไว้ก่อนนะ
ขอบสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ต้องออกไปไกลไม่ต้องดันออกไปไกลนะ
ไม่ต้องออกเลยกรอบสี่เหลี่ยมนะ
ยืนชนแค่ขอบไว้นะครับ
บ้านเราไปเติมเยอะฝั่งบ้านเราไปเติมเยอะ
ฝั่งบ้านเข้ามาครับตีเอมารอเล่นฝั่งบ้านเขาก่อน
เขาเข้าไม่ได้เขาเข้าไม่ได้
กรอบเหลี่ยมฝั่งบ้านเขานะ
แทง
เขาเข้าไม่ได้นะเขาเข้าไม่ได้นะ
มายืนชนแนวขอบหน่อยแทง ยืนกันขอบไว้ยืนกันขอบไว้อย่าให้มันเข้ามา
เขาเข้าไม่ได้นะ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
โอเคโอเคถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาเรายืนอยู่แค่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมพอนะครับ
อีก1 นาที 40นะครับยื้อไว้ก่อนยื้อเอาไว้ยื้อเอาไว้ อย่ามันเข้ามาได้นะ
หายอยู่นะละลายนะ
กรอบเหลี่ยมฝั่งบ้านเขาบุกเข้ามานะครับ
damage อยู่ตรงกลางเลยก็ได้มั้ง
งั้นต้องให้เป็นตีเอไปคุมตรงนั้นอยู่เพราะว่า ไอ้นี่เพราะว่าตรงนี้เขาก็มีดันมาอยู่
แทงโดดค้ำขอบเหลี่ยมฝั่งบ้านเขาไปฮะ อีก1 นาทีกว่าบอสจะขึ้นนะ
ไม่เป็นไรนะค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้ เขาเข้ามาไม่ได้เขาเข้ามาไม่ได้
เข้ามาคนหนึ่งแล้ว
หัวเข้าไปหัวเข้าไปกันไปก่อน
ฝั่งบันไดบ้านเขาดันเข้ามาเยอะนะ
โอ้ย
เหลืออีก1 นาทีนะเหลืออีก1 นาทีโอ้ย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 โอเค
ลอยไม่พักเลย
อ๋อ
เขาเริ่มดันเข้ามาแล้วนะฝั่งบ้านเรานะสี่เหลี่ยมฝั่งบ้านเรา
ออก
เตรียมรับดีๆครับเตรียมรับดีๆเตรียมรับดีๆ
แทงชนขอบไว้แทงชนขอบไว้
สี่เหลี่ยมฝั่งบ้านเราครับ เยอะอยู่
ใครตายให้รีบมาเติมนะครับใครตายให้รีบมาเติมนะด่วนเลยนะครับ
โอเคหายไปแล้วมีหายไปบางส่วนแล้วไม่รู้โยกออกไปไหนนะ
บอสอีก40 วินะครับ
เขาโยกไปด้านขวานะของบ้านเรา
ทุกคนครับทุกคนมารวมกลางรวมกลางเลย กลับมารวมกลางเลย
โอเค
เขา
ไป
ซีบี
จะโหมแล้วเนี่ย
ครับสีเข้ากลางครับ
หุบเข้ามา
ฝั่งบ้านเขา
สีเข้ากลาง
ซี
เนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลย
ครับสีเข้ากลางครับ
บีหุบเข้ามาตรงจุดบอสเกิดครับหุบเข้ามา
สีเข้ากลางให้หมดเลย
เขาอยู่สองฝั่งเลยนะ
หุบเข้ามา
ไม่เป็นไรไม่
แทงค้ำแทงค้ำ
อีก20 วินะอีก20
เข้ากลางรอเลย
ไปก่อนครับ
วินะครับ
damage อยู่กลางไว้นะแทงค้ำขอบไปครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กด buff กด buff กด buff
กดจิตกดจิตได้ไหมกด
ฮิ
กด buff
จิตได้ไหม
วฮิวฮิว
เลยครับกด buff
โอ้ไม่ได้เว้ย
กด buff กด buff กด buff
กดจิตไว้เลยครับตีซีกดจิตได้กดจิตครับ
แทง เปิดตัวทองเลยครับแทงเปิดตัวทองกันกระเด็นเลยครับ
โอ้ย
ตีซีกดจิตกดไอ้นี่เลยกดเพลิงเลย
อีก5 วินะอีก5 วิ
ulti ล้างเลย ulti ล้างเลย ulti ล้างเลย
เพลิงเพลิงเพลิง
ทุกคน ulti เลยครับ
ทุกคนกดท่าไม้ตายใส่บอสครับทุกคนกดท่าไม้ตายใส่บอส
ทำไมไม่มีเพลิง <laughs> แต่เราได้
ฝั่งน้ำเงินได้เราได้ได้ได้เราได้
เราได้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 
เล่นไปเล่นไป
โอเค
ได้เราได้
ใครตายแล้วเติมมาเรื่อยๆนะ
ใครตายให้รีบไปเติมกลางเลยครับ
ห้องรองชนะนะครับถือว่าโอเคนะครับ
ฝั่งบ้านเราคนบางแล้วเนาะฝั่งบ้านเขาคนเยอะอะตรงกลางเลยอะ
ฝั่งบ้านเขา
ตรงกลางพึบครับ
ไม่มีคนวิ่งมาเติมนะฝั่งบ้านเขาอ่ะไม่มี
เขายังอยู่ตรงบันไดลานหน้าบ้านเราอยู่เนี่ย
ตอนนี้มันอยู่กลางเลยอะ
เพราะว่ามัน
เขายังอยู่ตรงลานบันไดหน้า
อยู่กลางเนี่ย
เพราะ
บ้านเรา
เยอะเลย
ว่าตายแล้วมันยังไม่เกิดไง
เขาน่าจะเกิดฝั่งบ้านเรามากกว่า
เล่นไปเล่นไป
น่าจะ
เพราะว่าฝั่งบ้านเขาอะเติมน้อยมากเลยเป็น
เยอะเยอะ
AFK ที่วิ่งมาทีละคนสองคนอ่ะ
เนี่ยเขาอยู่ ตรงกลางเพียบเลยเนี่ย
ตรงกลางเยอะครับตรงกลางเยอะ
กลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะ
กำลังดัก
ตีเลยนะเจอคนตีได้เลยนะครับ
ทางฝั่งบ้าน
โอเคครับถือว่า วันนี้ดีขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น
เฮ้ยตอนนี้เราเล่นเอามันเดียวแล้ว
ปีเตอร์เมื่อกี้ ตอนบอสไฟเราอยู่เราของปีเตอร์อยู่บอสไฟฝั่งไหน
โอเคจบแล้ว
ซ้ายล่างพี่
อ้าว
บ้านเราเหรอ
เขาโดดมาจากกลางอะ